ปกติจะเป็นคนที่ผิวค่อนข้างแห้ง แต่ว่าจะไม่ค่อยใช้ผลิตภัณฑ์อะไรง่ายๆ เพราะว่ากลัวเป็นสิว
ก่อนใช้รู้สึกว่าหน้าแห้งค่ะ ไม่ค่อยแบบชุ่มชื้นแบบแต่งหน้าไม่ค่อยติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างผิวหน้าของผมเนี่ยคือมันจะมีกระ คือแบบลูบปุ๊บเราจะรู้เลยว่ามันมันมีบางอย่างที่อยู่บนผิวหน้าครับ ตอนก่อนใช้นะครับผม
ไม่เคยมีคำว่าผิวเนียนเลยในชีวิตอะคือรูขุมขนนี่แบบกว้างๆเลยชอบเป็นสิวอุดตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีปัญหารูขุมขนบริเวณจมูกที่จะใหญ่และกว้าง เวลาถ่ายรูปเงี้ยมันก็จะเห็นชัดเลยว่าโอ๊ยทำไมรูรูขุมขนที่จมูกเรากว้างขนาดนี้อะไรอย่างงี้ ในส่วนปัญหาที่สองก็คือจะเป็นพวกจุดด่างดำบนใบหน้าหลังจากปัญหาสิวอะฮะ เพราะทุกคนก็ต้องแบบแกะสิวบีบสิวอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีจุดด่างดำบนใบหน้า
แบบเฮ้ยทาเข้าไปแป๊บเดียวก็รู้สึกว่าแบบเออหน้านุ่มชุ่มชื่น แล้วก็ ไม่น่าจะกลัวเป็นสิวนะ
รูขุมขนที่จมูกมันกระชับลง คล้ายๆว่าเหมือนแบบไป Photoshop มาเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยงงว่าเออทำไมมันถึงแบบกระชับลงได้ขนาดนั้น
ก็รู้สึกว่าหน้าเนียนนุ่มกระจ่างใสขึ้นค่ะ เหมือนไปมหาลัยเพื่อนๆก็ทักค่ะว่าแบบโอ๊ยทำไมทำอะไรมาหน้าถึงใสจังเนียน
ตั้งแต่ครั้งแรกเลย อันนี้อันนี้ไม่ได้โอเวอร์เลยนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกแบบทาปุ๊บแล้วก็นอนตื่นขึ้นมา ก็แบบอุ้ยทำไมหน้าดูนิ่มๆอะไรเงี้ย
พอเราทาปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าความรู้สึกแรกคือรู้สึกว่าหน้ามันจะแบบ รู้สึกมันชุ่มชื่นมากขึ้น พอเอามือมาสัมผัสเนี่ยรู้สึกว่าเออไอ จำนวนปริมาณของกระที่มันอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันรู้สึกเฮ้ยมันมันลดลงนะแล้วเนียนขึ้น แล้วก็ดีดีขึ้นเรื่อยๆเป็นลำดับครับ
เวลายิ้มก็ดูมั่นใจขึ้นครับ ไม่ไม่เจ็บแล้วก็ตึงเหมือนเหมือนเหมือนเมื่อก่อนครับ
ตื่นมาก็สวยเลย ถ้าไม่ลองใช้ถือว่าพลาดมาก
เฮ้ยแบบมั่นใจขึ้นรู้สึกหน้าดีขึ้นอะไรเงี้ยแบบไปไหนมาไหนเพื่อนก็แบบทักเฮ้ยแบบไปทำอะไรมาอะไรเงี้ยโดยที่แบบเฮ้ยไม่ได้ไปทำอะไรเยอะเลยอะไรเงี้ยแค่ใช้ LAYCHOU เองค่ะ
ถ้าคุณไม่ลองใช้คุณจะไม่รู้ครับว่า LAYCHOU คืออะไร
ส่วนเพื่อนๆที่ถามนะคะว่าหน้าทำไมทำอะไรมาทำไมถึงใสจังก็เนี่ยแหละค่ะ LAYCHOU ค่ะ
ถ้าพูดไปก็อาจจะไม่เชื่อเนาะ ก็ลองเองดีกว่า ก็จะได้รู้ แล้วจะรัก
ก็จะบอกเลยว่า LAYCHOU ครับคือคำตอบของผมครับ
LAYCHOU เผยผิวกระจ่างใสที่ใครๆต่างอิจฉา